เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ วันนี้จะพามาเล่นเกมสอยดาวนำโชคกันนะครับ เป็นกิจกรรมจาก FIFA Online 3 นะ หลายคนก็อาจจะรู้กฎกติกากันแล้วนะครับ เมื่อวานลองไป 20 ใบนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เลย สะสมไว้ 180 ใบนะ มันจะได้มีโอกาสลุ้นหน่อย เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าที่เราจะโหวตนะครับ กดที่รูปตั๋วนี่ก็คือการโหวตนะ แต่ว่า ฟานนิสลอยออกไปแล้ว โอ้โห เล็งมาตั้งนานนะครับ เนี่ยถ้าจำนวนตั๋วที่เหลือยิ่งน้อยเนี่ย โอกาสได้ยิ่งมากนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ฟานิสลอย มันยังหลักหมื่นอยู่เลยนะ ตั๋วที่เหลือนะ ออกไปได้ไง โอ้โห เอาเป็นว่าก็รอกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวใส่กุลลิตเนี่ยให้หมดเลย 160 ใบนะ มาเล็งมาตั้งนานนะครับ กุลลิตออกไปแล้วนะ โอ้ย งั้นเราลงมาลุ้นฟานบาสเทนกันสัก 40 ใบก่อนละกันนะครับ เอาจังหวะไหนดี อยากให้มันลงถึง 3,000 นะ แต่กลัวมันจะหายไปซะก่อน อ่ะ ลองสักหนึ่งทีก่อนละกันนะครับ ขอให้ดวงมา ยังไม่ใช่โอกาสของคุณไม่เป็นไรโอกาสของคุณได้ถูกเพิ่มสำหรับสุ่มครั้งหน้าแล้ว แม่ เมื่อกี้กิ๊กก็เพิ่งออกไปนะครับ ตั๋วเหลือ 6,000 นะ กิ๊กออกไปก็เลยกดฟานบัสเทนดูนะครับ โห ดูแล้วค่ำคืนนี้ ไม่น่าจะมีตัวอื่นที่เหมาะสำหรับเราแล้วนะครับ มา เราจะกด 3 จังหวะนะครับ กี้ 6,000 แล้วอันนี้สัก 5,500 แล้วกัน แล้วก็ลงไป 4,400 มันน่าจะออกแล้วแหละ รอไปครับ ไม่ใช่ออกไปต่อหน้าต่อตานี่ <laughs> เงิบเลยเนี่ย ดูดิ 2,000 ยังไม่ออกเลย ปีแลส คนกดน้อยนะครับ อ่ะ 5,500 ลงไปแล้วครับ กดครั้งที่2 ยังไม่ใช่อีก โอ้โห ใจมันจะนิ่งได้ถึงขนาดไหนนะครับ เฮ้ย เรามีโอกาส 4 ครั้งนี่หว่า นะ เราน่าจะลงไม่ได้ถึง อยากให้ลงไปตั๋วสัก 1,000 เนี่ย ผมอยากจะกดจริงๆเลยนะ แต่มันมีคนจ้องไว้อยู่แล้วแหละ บางคนก็เซียนนะครับ รู้จังหวะ รู้อะไร แล้วกดที 400 ใบอะไรเงี้ย โอกาสเขาก็จะเยอะกว่าเรานะ เรามันสาย EP ครับไม่ใช่สายแคสนะ EP เราเยอะ โอ้ยจะ 4,400 แล้วครับ เฮ้ยแต่ถ้าตั๋วเหลือ 4,000 ในโอกาสเราก็1ใน 100เลยนะ อ่ะปีแลสออกไปแล้วครับ เป็นว่ารอได้ลงไป 3,000 เลยแล้วกัน 3,900 อ่ะ อย่าหายไปต่อหน้าต่อตาก็พอนะครับ เฮ้ยยังไม่มีคนได้เหรอวะ มารอบที่3ครับ ไป เฮ้ย ใครได้วะ <laughs> ใครมันได้ไป ทำไมเรากดไม่ติด โอ้ยจังหวะเดียวกันเลยอะ โอ้ย เอาไปดูดิเราได้อะไรมาบ้างครับ อ่ะเอาของวันนี้แล้วกัน ปีปัจจุบันเบส3คืออะไรอ่ะเมื่อวานกดไปทีละใบนะครับ ใช้ตั๋ว20กดไปทีละใบได้ของมาเพียบเลยแต่ก็ของไม่ดีนะ วันนี้กดไป2รอบ ได้เบส3มาใบเดียว โอ้โห แอน เอาเลยครับ บอกเลยว่าต้องนั่งเฝ้าแล้วครับงานนี้ เดี๋ยวเหลือสักหมื่นกว่าๆก็กดแล้วครับไม่แน่ซื้อตั๋วเพิ่มมากดด้วยนะสำหรับจอร์จ VR นะครับ ถ้าได้ก็ยังไงก็คุ้มนะครับ อ่ะรอกันไปก่อนนะ เมื่อกี้ครับวิเอล่าตรงนี้ตั๋วเหลือ 20,000 ออกไปแล้วครับโอ้โหโคตรไวเลยนี่นะ 20,000 ก็ออกแล้วโอ้โห เอายังไงแล้วครับ มาดีนี่ก็น่าลุ้น ไม่เป็นไรเราจองที่จอร์จ VR อย่างเดียวแล้วกันนะครับ ดูไปถึงตั๋วก่อนเลย เพื่อต้องการ อ่ะจัดไปอีก100ตั๋วแล้วกันนะครับ ดูแล้ว แคสมันก็ เหลือๆเนอะ <laughs> เอาละมันวางแผนมาดีจริงๆเลยทีมงานเนี่ย นะมันสร้างความ อยากลุ้นกับผู้เล่นนะครับผู้เล่นก็ โดนกันไปโอ้โหตอนเลสบวก2ออกว่ะ ตอนเลสบวก2ก็น่ากด อ่ะเดี๋ยวเหลือ 19,000 กด VR 1ทีก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยผมจะกดได้อีก5ครั้งนะไปครั้งแรกครับ ไม่เป็นไรไม่ใช่โอกาส โอ้ยฟานิสลอยมาอีก โหมันเป็น2ตัวที่อยากได้มากๆเลยนะครับ จริงๆเงินก็มีซื้อแต่มันรู้สึกว่ามัน แพงเกินไปโอ้โหคืนนี้ จอร์ด VR ก่อนครับมันแพงสุด มาครับกด VR รอบที่2ทีละ40ใบเลยนะครับ ไปครับ ยังไม่ได้อีกแล้วนะ VR ออกไปแล้ว ไม่ โอ้ย อ่ะ นั่งเฝ้าฟานิสลอยแล้วกันนะครับ มันออกไวเหลือเกิน ออกหลังที่เรากดไปไม่นานนะครับ ฟานิสลอยก็ออกไปแล้ว เหลืออะไรวะเนี่ย โอ้ย ใครได้ไปนี่ดวงมันโคตรดีจริงๆนะครับ ไม่เขาก็กดแบบเยอะมากๆจริงๆนะ อ่ะตัดสินใจแล้วนะครับที่เหลือลงไลออนกิกไปเลยนะครับ ไปครับ ไม่ได้ อ่ะขอฟานบัสเซ่นสักทีนะครับแล้วค่อยไปไลออนกิก นะ ยังไม่ใช่อีกเหรอ อ่ะไลออนกิกเลยครับ ใช้ไปให้หมด โอ้โหยังไม่ใช่นะครับผมนี่มันเป็นคนที่ไม่ใช่จริงๆนะ โอ้รางวัลก็ไม่อัปเดตเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไว้รอรางวัลอัปเดตสักครู่แล้วกันนะครับ ขออีกทีแล้วกันไปกดมาอีก40ใบครับ <laughs> โลภจริงได้หรือเปล่า ก็ยังไม่ได้ โอ้ยอมแล้วจริง โอ้กับเกมนี้นะครับ สุ่มยากจริง อ่ะไลออนกิกก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครได้ก็ไม่รู้ นะครับรางวัลมันก็จะอัปเดตขึ้นมาเมื่อ ตัวที่เราใช้กับนักเตะตัวนั้นเนี่ยนักเตะตัวนั้น ถูกรางวัลออกไปนะครับ14 World Cup เบส30โอ้โห ไม่ดีอ่ะคือของรางวัลที่ได้ก็ไม่ดีนะครับโอเคยังไงก็ ให้ลุ้นกันพอกระชุ่มกระชวยแล้วกันนะครับ